สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มยอดวิวใน TikTok นะครับ งั้นเราไม่รอช้าครับ เข้าไปที่แอป TikTok กันเลยนะครับ เข้าไปปุ๊บ เราเลือกวิดีโอที่เราจะทำนะครับ เราเลือกคลิปอย่างเช่นคลิปตัวนี้ยอดวิว 19 นะ
ชอบเราไหม
คนยอดวิว 19 นะครับ เราก็กดคัดลอกลิงก์ กดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วเราก็กดออกเลยนะครับ แล้วเราก็ลบออกเลยครับ ออกเลยครับ แล้วก็มาเข้าที่ Google นี่นะครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ กดอันแรกนะครับ มันจะเป็นรูปโลกอยู่ด้านบนนะครับ กดอันแรกครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้ครับคำว่าฟรีครับ ฟรีแล้วก็ด้านล่างฟรีเป็นสีน้ำเงินนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเราก็กดอันนี้นะครับ นี่ครับ กดปุ๊บ เราก็อันนี้มันให้ไปคัดลอก ID ผู้ใช้หรือคัดลอกลิงก์นะครับ เราก็ออกจากแอปแล้วก็เราไปคัดลอก ID ใน TikTok นะครับ เช่นเราจะเอาคลิป ตัวนี้ใช่ไหมตอนแรกเราก็จะเอาอันนี้ใช่ไหม
ชอบเราไหม
แล้วก็คัดลอกลิงก์ไว้
เป็นผู้ชายแมนแมนที่อยากได้เธอมาเป็นแฟน
คัดลอกลิงก์ คัดลอกแล้วเราก็ กลับเข้าไปที่เดิม แล้วเราก็วางแล้วเรากดนี้ กดปุ๊บแล้วเราก็กดที่นี่19ได้แล้วนะครับ แล้วก็ จะได้ไหมครับ เราก็ลองออกไปดูนะ ลบนี้ลบออกให้หมดนะครับ แล้วก็เข้า TikTok ครับ เข้า TikTok ปุ๊บแล้วก็กดเข้ามาที่ฉันนะ กดเข้ามาปุ๊บ ดูนะครับ ได้ไหมครับ รอนะ ขึ้นไหมครับ เฮ้ย ได้ครับทุกคน แค่นี้นะครับ ผมขอฝากกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ